อ่ากราบเรียนกับชอบทานมาด้วยนะครับกับช่อง Changgrean Channel แต่วันนี้คุณจะแปลกใจว่า Changgrean มันหายไปไหนและมีหมูนี่มาจากไหน ผมก็ชื่อว่ามิสเตอร์พิกป้อมป้อมนะครับ มาแทน Changgrean Channel นะ เพราะว่า Changgrean Channel นั้นเวลาพักร้อน และก็ตอนที่เราจะมีรีวิวที่เราจะมารีวิวนั้นเป็นหมูเหมือนกัน ก็เลยให้ผมเนี่ยมาพูดแทนนะครับ และนี่ก็คือหมูที่เราจะมารีวิวชื่อว่า Hoganosh เป็นหมูจากอีเวนต์สวิลิทีนะครับ แต่อีเวนต์นี่จบลงไปแล้วนะ อ่าวิธีได้ตอนนี้ก็เป็นวิธีแรกอย่างเดียวนะครับ หมูตัวนี้มีที่ขี่ด้วยนะ นี่ดีมากๆเลย เดี๋ยวผมให้ดู saddle แล้วก็นี่ Hoganosh saddle ลายแทนนี่ครับ ก็จะขี่ประมาณนี้เลย ฟิวฟิวฟิว เป็นไงอ่ะ ดีมากเลยใช่ไหม แล้วก็ต่อมา หมูตัวนี้เป็นธาตุไฟนะร่างแรกมันชื่อว่าคับป้อง คับป้องนั่นมาจากเสียงร้องอ้วงอ้วงของหมูครับ O I N K นะครับอ้องนะ แล้วก็คับป้องนะคับข้างหน้าก็น่าจะเป็นว่าคัพเค้กมั้งครับเพราะว่ามันหน้าตาเหมือนคัพเค้กมากเลย เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ เออยู่ไหนเนาะนี่ไงนี่ไงนี่ไง เนี่ยครับคับป้องนะ เนี่ยคัพเค้กเห็นไหม ต่อมา Hoganosh น่าจะได้มาจากชื่อเค้ก Hoganosh อะไรสักอย่างนะครับ แล้ว Hoganosh ข้างหน้าคำว่า hog ข้างหน้านะมันก็แปลว่าหมูป่านะครับ โอเค ต่อมา วิธี evo evo คือวิธี evo ของ Hoganosh ก็คือต้องใช้ Birthday Candle ใส่ให้มันนะครับ ผมยังมีเหลืออยู่นะนี่ เอาไปใส่ให้ เอาไปใส่ให้คับป้องนะครับ แล้วมันจะอีโวทันทีเลยนะครับ อ่า แล้วก็ต่อไป เซต พี วี พี นะครับ เซต พี วี พี Hoganosh ของเราก็จะใส่ ก็จะใช้ ตามนี้เลยครับ Rejuvenate Fiery for Dance Baneful Bash Burn Up Rejuvenate เวลาเราโดนตีเราจะเอาไว้คิวเลือดนะครับ และก็ Fiery for Dance เอาไว้โจมตีเป็นหลักๆ Burn Up เอาไว้เอาไว้เคลียร์ของที่มันละเกะละกะ แล้วก็ Baneful Bash เอาไว้โจมตีตัวที่เป็นธาตุน้ำนะครับ โอเค แล้วก็ของที่ใส่นะครับ ก็เราก็จะใส่เป็น เอ่อใส่อะไรก็ได้เลย Hoganosh เนี่ยไม่ค่อยเกี่ยงนะ แต่ผมแนะนำเป็น Health Amulet ครับถ้าจะดีจริงๆ แล้วก็ค่า Training Point อ่า วันนี้เรารู้เกี่ยวกับค่า Training Point แล้วนะครับ ค่า Training Point กับ Unique Point ก็คือ การอัพ พวก stat ให้กับมัน ยิ่งเราอัพเยอะมันก็จะยิ่งเก่งขึ้นครับ stat ตรงนี้ก็จะเพิ่มขึ้นนะ แล้วมันก็จะเพิ่มตามเลเวลด้วย แล้ว Hoganosh ของเราขึ้นชื่อเรื่อง melee attack ก็ซึ่งว่าดีมากเลยนะครับ ว่าท่าที่เราตีเป็นหลักน่ะ มันคือท่า Fiery for Dance นะครับ นะ อ่ะ โอ้ยเหนื่อย ต่อมา เซต พี วี พี แล้ว ability ใช่ไหม ability Madcap เวลาใช้ท่าโจมตี ที่พุ่ง ที่พุ่งแล้วเสียเลือดอะไรประมาณนี้นะครับ มันจะได้ damage เพิ่มขึ้นนะครับ ก็ถือว่าดีมากเลยนะครับ เพราะว่าของ Hoganosh เนี่ยท่าโจมตีเป็นหลักคือ Fiery for Dance ใช่ไหมครับ และ Fiery for Dance อ่ะ มันเป็น Reckless Move หรือก็คือท่าที่ตีแล้วเสียเลือดเสียเอง แต่มันก็เสียไม่มากหรอกครับ และแต่ damage ที่เราทำโจมตีมันนะครับ แล้วก็ผมลืมบอกไป Fiery for Dance เนี่ย มันสามารถเพิ่ม Melee Defense ให้เราได้ด้วยนะครับ โอเค ต่อมา ability ต่อมา แป๊บนึงนะครับ ผม search ดูวิกิก่อนนะ search ไม่ทันแล้วนะครับ Hoganosh Hoganosh ปิว เออแล้วผมลืมบอกไป ถ้า Fiery for Dance นั้นเป็น Signature Move ของตัวนี้ด้วย Signature Move ก็คือท่าที่มีแค่ตัวนี้ตัวเดียวครับที่มีนะร่างแรกก็ไม่มีนะครับ Fiery for Dance เนี่ย โอเค Ability ที่สอง Caddy เอ Caddy อะไรสักอย่างนี่แหละครับ เมื่อเพื่อนของเรา ถือของหรือหาย ถือของแล้วหายไป เราเนี่ยก็จะอันนี้อ๋อ item effect ของ item ก็จะอยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่ผมว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่ามันต้องเล่นสองคนเนาะนั่นแหละครับ ต่อมา Sweet Touch Sweet Touch นี่ก็คือถ้าโดนตีด้วย contact move นะครับ คนที่ตีอ่ะจะไม่สามารถเลือกท่าอื่นได้นะครับ ก็จะตีอยู่อย่างนั้นแหละนะครับ ยกเว้น ยกเว้นคนที่ยกเว้นตัวที่ตีจะมี Complete Ability นะครับ
ยังเปิดร้าน
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เพียงนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยครับ บ๊ายบาย